สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ มาแล้วมาแล้วพี่เสกเข้ามาแล้วพี่เสกนะเพียงรู้สึกว่าจะขาสั่นด้วยนะ สั่นป่ะพี่เสก
ตันครับ
สูงเติบอยู่ได้เนี่ย
ยันเล็กหัก
คนนะ ย่านเล็กหักพะนะว่า ว่าหักดอกคนไหนเห็นบ่คนนะ อันนี้ก็มื้อนี้ได้มุ่งแท้แล้วมื้อนี้คันฝน โอ้เตือนพะนะว่า <laughs> เหล็กดันปัดเตือนมานี่แหมว่างันว่าเหล็กหัก โว้ย นี่ อย่าฝากตกเด้อมื้อนี้เด้อ
มันมาได้ปาดใส่รถเนาะ
อันนี้ก็เป็น
หักตาย
หลังคาเราจะมาใส่บางนี้แหละ
แนวปาดออกแล้ว
นี่
นี่ ว่าเจียวมันซึ่งไปฮะ ว่าสั้นหนึ่งเลยเนาะ
<laughs> มันมาถึงบ่พี่เสก
ครับ
เอาละบาทเนี่ยขึ้นขึ้นได้ลงมาได้เด้อบาท
ไฟเสียไฟเสียไฟนะ
ไฟบ่เข้าบ่
ตกแมว
นี่นี่ก็ตัดแต่ง เพื่อความสวยงามและความเรียบร้อย ของหลังคา นี่อันนี้ยืนอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านเด้อนี่ เวลานั่งก็มานั่ง ลมเย็นๆเนี่ยมาแรกมานั่ง เบื้องป่าในหนอง คุณน่ะ ต้นหมอกต้นไม้สีเขียว เห็นแล้วสบายตา นี่ ส่วนตรงนี้ก็เริ่มมีน้ำแล้วเด้อนี่ นี่เพิ่นปล่อยน้ำเข้ามาแล้ว อีกหน่อยก็จะ เต็มไปด้วยสีเขียว เขียวชอุ่มชุ่มชื่น ฝั่งโน้นก็ เขียว นี่อันนี้คลองไส้เป็ดแล้ว ตรงไหนมะ บรรยากาศดีอีหลี อีหลีบรรยากาศนะ คักโคตร นะผ้าเลาะได้นี่ ผ้าเลาะมาเบิ่งน้ำ ผ้าเลาะมาเบิ่งน้ำ บรรยากาศสวยงามท้องทุ่ง เป็นเด็กชาวทุ่ง นี่ เห็นบ่งามบ่มุจ่าว่า เย็นตา นี่เห็นบ่ พามาจอบเบิ่งนก มื้อนี้ไปใส่เบิดคือเห็นสองตัวหนึ่งมื้อนี้ หมู่บ่มาบ่ เฮ้ยกินเอี่ยมแล้วจังค่อยขึ้นไป แสดงว่าเพิ่นเอี่ยมแล้วจัง ผ่านไปนอนเบิดแล้ว ข้าวเพิ่นก็เขียวเขียว งาม นี่มาแล้วจ้าไปกันเลยหาเลาะอีกแล้ว วันนี้น่าจะเสร็จได้หลังคาเราน่าจะมุงได้อยู่เพราะว่า ช่วงนี้มันไม่มี ฝ้าพระท่านขึ้น ปันเพิ่นขึ้นโค้งเสร็จแล้วก็น่าที่ไหวอยู่ อันนี้โค้งพระท่านแล้วเลยบ่อัน มุงบ่ได้ ก็เลยมุงบ่ได้เพราะว่าโค้งไม่เสร็จ อืมตอนนี้ก็ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว นู่นส่วนพระเอกของเราก็อยู่นู่น ลงได้ปะน้อมือเนี่ย ลงมาได้นางทั้งเรื่องได้เสียเอาเขาไปส่ง โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วบ๊ายบายมาลุ้นกันว่าพี่เสกจะลงได้ไหมไปแล้ว